สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ มาดูเขียดน้อยนะคะ การเข้ามาอยู่ในบ้าน จะซุกซนขนาดไหน เริ่มจะปราบกองดินแล้ว <laughs> ดู ฝนมันตกนะคะ ช่วงนี้ตกทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะกลางวันกลางคืน <laughs> ต้นกล้วยพ่อควานปลูกไว้ก็ดึงไปแล้ว เหลืออยู่ต้นหนึ่งกิฟนี่สุดยอดเลย ดูเอาเล่นแล้วนะคะ โอ้จะสนุกอะไรจังเลยกิฟ ดูนะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะแม่ๆตอนนี้นะฝนก็เพิ่งหยุดตก ฝนเพิ่งหยุดตก นี่นะคะหญ้าเนเปียกับต้นอ้อยของเรา ต้นอ้อยมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะแม่ๆค่ะ เพราะว่ามัน เนาะมันโดนน้ำบ่อยนะคะ มันอยู่ใกล้น้ำมาก ก็เลยต้นมันไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ดูกิบ เขียดทำอะไรเนาะ อ้าวเดี๋ยวไม่มีเนินเด้อ เดี๋ยวไม่มีเนินเด้อ ตอนกลางคืนยังไม่ได้ให้มาอยู่นะคะแม่ๆนะ เนื่องจากว่านะคะ <laughs> เรายังไม่ได้หาลวดหนามนะคะ มาพันเสาไว้เลย เดี๋ยวบ้านจะพังเนาะ ถ้าให้มาอยู่ตอนกลางคืนก็ต้องนอนเฝ้านะคะ ถ้ายังไม่มีลวดหนามนะคะ แต่กระท่อมนะคะ ที่เรานอนเฝ้ามันรั่วนะคะ มันนอนไม่ได้เลยนะคะ มันนอนไม่ได้เลย ก็เลยต้องให้เขียดน้อยอยู่ข้างนอกนี่นะคะ ตอนกลางคืนเนาะ ก็จะมาอยู่ช่วงที่เวลาเรายืนเฝ้าได้อย่างเงี้ยนะคะแม่ๆ ถ้าเราอยู่แบบนี้ก็คือให้นางมาเล่นดู <laughs> ดูอึ่งอ่าง ทำอะไร โอ้ย ดูจะงัดดินแล้วนะ ให้พังลงมา เล่นอย่างกับเด็กเลย ปล่อยให้อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ ดู ขาสั้นๆ เอาเก็บ ดินมันแพงเด้อ ไม่เหมือนบ้านเราเด้อ เอาออกไปวันหนึ่งหลายกิโลเลยนะน่ะ โอ้ยโอ้ย ขนาดตรงนี้นะคะ เป็นเนินทรายยังแฉะเลยนะคะ แม่ๆดู แฉะมากเลย หญ้าก็ขึ้นไวมากนะคะหญ้าขึ้นไวมากเลย เพราะมันหน้าฝนเนาะ ดู <laughs> เอาดันเอา เอา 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 ดูไม่กินหญ้านะเอา มาไว้ข้างในไม่ยอมกินหญ้าเลย เล่นอย่างเดียว ดู แหม โอ้โหโอ้โหโอ้จะมีปีนด้วย โอ้ดูขาสั้นๆ ไหนขึ้นไปสิ อ่ะขึ้นสิ ไหน ขึ้นสิ ขึ้นได้ไหมอู้อู้ อู้หนูขึ้นได้อู้ ดู <laughs> หีขาสั้นๆเนาะเอาถู เอาถูหน่อยถูหน่อย มีเสาให้ถูสบายจะตาย อย่าพังก็พอ นักเลง <laughs> เสพมากนะคะแม่ๆตัวเล็กๆอย่างนี้ ดูทำ ใหญ่กว่าหนู ถ้าหนูไม่ชอบหนูก็ไม่เอาเหมือนกันนะคะกิฟ <laughs> ไม่ได้กลัวเลยตัวเองเนาะ เล็กก็เล็กกระปุลุอยู่ <laughs> เห็นเขาตัวใหญ่ ถ้าตัวเองไม่ชอบไม่พอใจไม่เอาเลยนะ ใส่เลย นักเลง ไหน หันหน้ามาหน่อยสิ ขอดูหน้าหน่อยสิ สนุกไหม ไอพ่อต้องกวาดออกแล้วนั่นน่ะดินน่ะ ข้างบนหลังน่ะเต็มเลย เสียดาย ถู ถูดินเนาะถูดินลงมา เดี๋ยวดินมันจะหายหมดนะ เดี๋ยวเธอไม่มีเนินดินนะ <laughs> กิ๊บจ๋า กิ๊บจ๋า ไหน จ้าจ้าหน่อย จ้าจ้าหน่อย นี่นะคะแม่ๆ บรรยากาศยามเช้าก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ฝากทุกๆท่านนะคะ เอ็นดูนางด้วยนะคะแม่ๆค่ะ เอ็นดูนางด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ควานนะคะ จะลงคลิปนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้รับชมไหมนะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ